ไดีสบายดีทุกคนนะวันนี้เสียออกเปลี่ยนรถกูใจหลังจากแปล่แล้วนะครับ,นะาบชาเล่แล้วก็เสีเบิงบรรยากาศในการขี่รถในยามราตรียู่ที่นครหลวงเบียงจันทอมนะอย่าลืมเบิ่งแล้วกดติดตามกดซับสไคร้ให้หเด้อพี่น้องเด้อยังเหลือเพียงแต่ร้อยปลายคนุนรกีน้อยกาชิเปิดซ่องที่เฮ็ตให้มัน รายการเป็นปกติให้กับทุกคนด้เบิ่งได้สุมกันนะขอคำลังใจคนละกดซับสไคร b ์คนละหนึ่งกดนะเป็นคำลังใจให้มาเบิ่งภาพบรรยากาศในยามค่อยขำยามแรงในเราก็รู้ดีกันโซฟอร์ลดนะอันนี้เป็นการเล่ขายดินนะครับนะอันนี้แมนเขตบ้านหัวขวานนะพานขายมากไหม กับเยนนี้ต่างกันด้อพี่น้องเ้อผู้ใดที่ว่าพี่น้องเขาไปอยู่ต่างประเทศอเมริกาอเมริกราก็ไ้นะบอกว่ยบ้าน่อยอยู่ออขกกวาเด้อบ้านใคยอยู่บนนั้นบนนี้เ้อเอแต่ว่าเดี๋ยวนี้เออต่างเก่าแลละพี่น้องเลยน,นี่ยาตเยอ่านนีเลี้ยวขึ้นไปท,งทางท่าหลวงบ้านีออันนี้จะไปวางไาย เที่ยวมานี่ไปท่านหลวงมีงจเจริญท่านหลวงนาะอ่าหอยคำงามนี้เป็นระยะของที่เชินว่าคำไวนัดแจ้งเนาะอากาศเริ่มหนาวเข้ามาแล้วพี่น้องเยผู้ดใดอยากจะมาเที่ยวลินนครหลวงีมิกซาแนมาเที่ยวลาวขอเชิญเด้อยินดีต้อนรับเนาะสาวยูทูบเบอร์ทั้งหลายก็คอมเมนต์มาก็ได้อยากมาหาหนุ่มกินน้อยมาหนุ่มพี่น้อยที่พาร์ลอน,นี่เป็นตลาดหมอ้อขวาน สดตลาดหลวง,ลง,ลงขี่ซีก็ไปขี่ซีก็ไปท่านหลวงอันนี้ก็แม่นเคต เนาะเรื่อมาเป็นตลาดสีเขียวตะกี้เป็นตลาดมืดเนาะตลาดมืดกลางคืนของท่านหลวงอันนี้เปนสีแงกไฟแดงท่านหลวงเล right ี้ยวซ้ายไปไอติคขี่ซื้อกไปเป็นท่านหลวงก็เป็นตลาดท่านหลวงอีกเนาะอ่าเลี้ยวขวาไปก็เป็นเพียงเจริญท่านหลวงคือเก่าเพีนน้องเนาะอ่าเขาเอินว่าเขตนี้เขตสีแงกไฟแดงท่านหลวงกลางคืนมากับข้านเขาบอกเขาเปียกหลังจากที หลายคนเลิกจากปลินไปเที่ยวกันนะนี่อันนี้ไปไอติคจะเป็นปนังด้าอันนี้เป็นทัดนหลวงอันนี้ไปเบียงเจริญทัดหลวงนี่คนละาฝากเบื้องขวาเป็นเบียงเจริญฝากเบื้องซ้ายเป็นทัดหลวงนะคนละฝากทางแง่กันคนละบ้านนี่รนยะนี้นี่สามนี่นี่หลุดใครแนบุคคลติดบันไดปวดประมาณสี่โมงนี่ท้องพี่น้องเลย <c oughs> ไปบ่อยากได้เลยล่ะ ทึกที่ฬาทีอยูเทนนี้ตะก,กี้เอิ้นว่าตลาดท่าหลวงใต้นะตลาดท่าหลวงนะไฟใหม่ปีสองพัน <20. S 1> ฮะสองพันสิบนะไฟใหม่ปีสองพันสิบหลังจากนะั mm ้น hmm. เพื่อนก็ไปเห็นห้างนะเป็นห้างเป็นห้างเลยตลาดสดก็ผูดเลยจะไปตลาดสดก็เป็นตลาดหัวขวาย่างเดียวตลาด,ดนนท์ข้อปนะา ฮอทัดหลวงนะพี่น้องเอ้ยฮอทัดหลวงอันนี้วัดทัดหลวงใต้เดี๋ยวพี่น้องเด้อเขตกรมเรียนนี่นะนี่วัดทัดหลวงข้างในอยู่เขตกรมเรียนทัดหลวงวัดทัดหลวงใต้ถั่หลวงเหนืออยู่ลำพุนรถติดละพี่น้องเอ้ย เบ่งมาซุ่มนี่บ้านเมืองพัฒนาเนะาะบ้านจะพัฒนาซาสตร์เกษค่อยพลอยพัฒนาวัดพันศานนี่จอมมุ่นมันจอมทันหลวงวัดทันหลวงใต้นี่วัดอาจารย์เล่ิ่นเคยมาบวชอยู่นี่เนะ 10, าะสิบพรรษาบวชอยู่นี่ 10, สิบพรรษา แต่ทองสับพีบัวหันใดพี่น้องเลยบวชสิพรรษาทองสับพีบัวใดโอ้ผู้สาวไปที่ไหนเนาะผู้สาวงาโอ้ทอๆทอดทออดทอทอทอันนี้ก็เขตเดินพัทธลวงแต่หลายคนเขามาออกกำลังกายอยู่ณที่นี้แล้วก็ ออสภาเสภาเบิ่งบรรยากาศพี่นออ้องคืนเบิ่งอยู่ในรถนี่แหละะอันนี้ตะก,กี้เป็นโงเฮียนมัธยมธาตุหลวงนะผู้ใดเคยเข้านะเดี๋ยวนี้พเที่เป็นห้องการปกศอล่นละนะนนี้จะเป็นเดินเขตเดินธาตุหลวงนี่พี่น้องดลยยินดี ออหลายคนมาออกกับ่ังไก่อันนี้เป็นตลาดกะของกินซุกนอกกลางคืนนี่อันนี้ผู้ใดเคยหูโบวายุบนันแดดนี่คือวังเยาวชนพี่น้องเหยวังเยาวชนหรือหนองสะพังเลนสถานที่ท่องเที่ยวที่ตอนเขาเป็นเด็กน้อยเดี๋ยวนี้เพื่อนได้บูรณะใหม่ฮ็ดเป็น้านอเมซ่อนฮ็ดเป็นสวนสนาธารณะฮิตเป็นบอนนั่งเิ้นอย่างแล้วอันนี้มันวัดหนองบอนนี่้าเบวรงนี่ อันนี้นี่แมนเอ,อื้น่าคเขตบ้านหนองบอลไฟแดงหนองบอน,น,น,องบอนลงไปก็จะเป็นประตูไซหรืออนุสาวรีย์โอ้ขี่รถหล,ลวงไฟเขียวใช่มาได้ทีมแบบขี่ว่ะขี่รถหลวงไฟเขียวนี่แหละพี่น้องเลยอ่ะจ่อยให้เบิ่งประตูไซอ้าวอันนี้แมนส่วนประตูไซพี่น้องเลย ส่วนประตูใสอ่าอันนี้แมนสมรภาน์ในยุกเนาะเนี่อฐานีิประตูใสอันนี้ก็ได้นนนขนาดนี้อ้าวไอ้เบิงพี่น้องด้วยงานมือแรงมาเขาจะก็ออกกําลังกาย ประตูใส่เพื่อเปิดน้ำพุเนาะอันนี้เป็นสำนักง,งานนายกเนาะนายกกปฐมที่เงียบเนาะนี่นักท่องเที่ยวโอ้ยประตูใส่งามหลายเปนะระตูใส่งามนะอ่าผู้ดใดพี่น้องเขาอยู่ต่างประเทศเอ่อผู้ใดมาลินมาเที่ยวกับมาพี่นอ้องเยกะ นี่แหละให้เบิ่งภาพบรรยากาศในยามราตรีตอนกลางคืนเพราะว่าตอนนี้กําลังเชีออกไปเอารถเอารถจักรสตรีทขี่สองน่อบ้านให้ทางอาจารย์เรีบพาไปนเป็นซูเฟอร์อย่าลืมเบิ่งแล้วกดติดตามกดซับสครับปัดซับสครับจะได้กลับซับสไคร้ยังเหลืออีกเตะล้อยปลายคนหนึ่งพี่น้องเลยล้อยปลายขอกําลังใจล้อยปลายแน่กําลังใจล้อยปลายปุ๊บแล้วหลังจากนั้น ช่องยูทูบของนุ่มกินน้อยจะเคลื่อนไหวเป็นปกติจะเป็นรายการปกติแต่จะมีคอนเทนต์เองอ่าเสียให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะคอนเทนต์นี้อาจจะเป็นแบบว่าไปหาศิลปินไปสัมภาษณ์ศิลปินเนาะที่นุ่มกินน้อยถนัดไปสัมภาษณ์ศิลปินแน่นักพากินพาเที่ยวประมาณนั้นเนาะพากินพาเที่ยวไปสัมภาษณ์ศิลปินเนาะที่เิ่นอ่าบว่าจะเป็นศิลปินรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนาะให้ทุกคน บันทึงประมาณนี้เนาะอ่าว่าเบป็งภาพบรรยากาศแถวตลาดเศร้านี่ภาพบรรยากาศแถวตลาดเศร้านี่ทา่าเทียนเป็นตึกทุกคนนะั่นคือตลาดเศร้าเนาะครับแต่ว่าตอนนี้เขาทิบคนได้ไปตะพูนเ้างสีเลี้ยวซ้ายไปสายลมเขาเลี้ยวขวาเอา่อโอ้จืดทางเนาะจืดทางเอาสิไปทางหลังพุกคนทางหลัง,ง,ลงตัวนี้ก็แม่นกระทรวงภายในเต็กกี้นี่ตัวนี้จะเป็น ธนาคารลวาวเวียนนี่ตอร์คิจะเป็นห้างอาหารลาตีเรียกว่าเบียงลาตีเปลี่ยนเบียงลาตีเพียวคีนีโอ้ยแล้วครับห้งแฮมดอกไม้แดงก็จะเป็นเทคดอกไม้แดงอย่างโอเ้โอเตอร์คิมวนอันนี้เป็นเขตสายลมด้วยเพื่อนเดือเด่อตึกลาวโทรคมตึกอีทีเอลอันนั้นเองบรรยากาศอ้าวตอนนี้เฮอด อากาศนะบ้านอากาศหรือว่าสนามบินสาคลวัดไตอ,อันนี้ของทัปอากาศนะทางเข้าไปสนามบินสาคลวัดไต๋ติดไฟแดงอยู่เนาะมีเบิ้งกันอ่อพืใดอยากมากลินลาวมาเที่ยวลาวคนลาวห้องเงย็นดีตอนหับเด้อพี่น้องเด้อนะ ยินดีตอนรับเนาะลาวไทยบกไกลบกไก่ยุสัยกะไปฮยอดบ่ซั่นซะาเนาะเพาะหมายนเนาะไปไทยกะโอ้ยกะใกล้ๆ,ๆนึ่งมาลาวกะใกล้ๆ,ๆนึ่งมาโลดพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวกันเนาะเมืองลาวคนลาวนะยินดีตอนรับเนาะไปพุ่นกินปลามาพี่กินขา้าวหันแหลพี่น้องเฮาเนาะนะนะบ้านอากาศเฮานี่แหละเนาะแถวสนามบินสักลวัดไตหรือว่าแถวศรีใค มาเบิ่งกันพี่น้องเลยบัดนนีี่่ตรผ่านไปได้หรือบอไฟแดงโอ้ยจุกคนรถคันนี้เออทันอยู่ทันอยู่อ้าอันนี้เป็นทางเข้าไปสนามบินหรือว่าเดินยนต์เนาะสนามบินสาคูนวัดไถหรือว่าเดินยนต์วัดไถน,น,นี่อ่านี่เนี่ยขนานี้อ่ากูด้เยอะมากอะ ขีดหอดเด้อยากขี่ยนไปริมเด้ลาวนี่เพป็นเนาะเขียนนี่มันเขียดสีไข่ละบาทพี่น้องเลยผู้ใดใช้สีไข่อยากพาหัวใจสาวสีเสียงใหม่เบิ่งหนักไอ้นุ่มสีไข่อกหักลงหักสาวสีเสียงใหม่นี่ไอ้นุ่มสีไข่อกหักมีเพลงก็เอกี้นี่โอ้ยสมัยพ่อเป็ี่นมอลำเรื่องนี่เพิ่นมาแสดงลำเรื่องเนาะ แสดงอยู่เอิ้นว่าหงฮงหนังหรือหงฮุบเงาเนาะหงฮุบเงาสีไขน่นี่อยู่ข้างเด็กนะเนาะพอจื่อได้อยู่บ่อผูดด้ใดจื่อได้บ่หงหนังสีไข่อยู่ไสไหนติ๊กี้นะฮะ้อมบ่อยู่แคมทางนี่แหละหงหนังสีไข่นี่เดี็กชสิบอกเด้อไกลสิฮอดแล้วผู้ใด,ดที่ว่าอันนั้นเคยเห็นเนาะขี่มาโอ้โอสีไข่นี่อันนี้เขียนสีไข่

เบื้องนอนมาลิบมาเที่ยวพี่น้องเคยเนาะรถคันนี้ก็สีเลี้ยวเลี้ยวจ้ไหน้าบเห็นใต้ตาชิยานเลยพี่ิปปินส์เลวะครับพี่น้องเราอยู่ต่างประเทศอยู่ใส่กันตามช่างเด้อเบื้องเราคิดฮอดบ้านเหนือมีคอมเมนต์มาพี่น้องเคยอ่าคอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะเขียนสีไข่คิดฮอดเด้บบ้านคอยบ้านสีไข่วพูดอะไรกันได้ฮอ่ะวันนี้ต่อไปไปเป้าหมายเราก็คือหัน ที่นุ่มกินน้อยแปลงรถจักอยู่ที่ห้านสร้างนุ่งเนาะอยู่ที่บ้านเบียงสวรรค์โอเคอ่ะตอนนี้ถือว่ามาฮอดเนาะห้านแปลงรถสร้างนุ่งเรียบร้อยลอะนะถือว่ามาเอารถคู่ใจของข้าพเจ้านุื่อกี้น้อยเนาะนี่ให้เบิ่งรถก่อน